อ้าว วัยรุ่นที่ยกพวกเข้าไปที่โรงพยาบาลสองแห่งที่สมุทรปราการจับได้ครบยกแก๊งแล้วนะคะทั้งหมดเลยทั้งสองแก๊งคือถ้าไล่ภาพจากวงจรปิดทั้งสองที่ก็คือที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการกับอีกที่หนึ่งคือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนค่ะ ยี่สิบเจ็ดคนแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสามเหตุการณ์ก็จะมีเหตุการณ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่บางคนเนี่ยอยู่ทุกเหตุการณ์เลยบางคนอยู่เฉพาะเหตุการณ์ที่สองกับที่หนึ่งบางคนอยู่เหตุการณ์ที่สองกับที่สาม ยี่สิบเจ็ดคน ได้ตัวครบหมดแล้วค่ะเมื่อวานนี้สองคนสุดท้าย ตำรวจสมุทรปราการคนหนึ่งตามจับได้ที่ที่ทำงานแห่งหนึ่งย่านคลองเตยนะคะทำงานอยู่ในบริษัทส่วนอีกคนนึงเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวเองหลังจากกลับไปหาแม่ที่มหาสารคามก็เป็นสองรายสุดท้ายนะคะในยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยจะเป็นแก๊งมหาวงยี่สิบสี่คนผู้ชายยี่สิบผู้หญิงสี่แล้วก็แก๊งซอยโรงเหล็กเนี่ยสามคน อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะที่มาที่ไปก่อนที่จะได้ยกพวกกันเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยคือเกิดการทะเลาะกันก่อนถ้ากราฟิกของทั้งสองกลุ่มจะขึ้นมาเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นชัดขึ้น คือสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มแก๊งเด็กมหาวงดังด้านซ้ายนำโดยนายแฮกอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของนายแจ็คเด็กซอยโรงเหล็กสองกลุ่มนี้เนี่ยเหมือนกันนัดเคลียร์กันเรื่องพื้นที่ค่ะต้นตอสรุปแล้วคือเรื่องของยาเสพติดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านายแฮกตัวหัวโจกฝั่งมหาวงเนี่ยรับสารภาพแล้วว่าเขาจะเอายาบ้าสิบเม็ดเข้าไปส่งในซอยโรงเหล็กซึ่งมันเป็นถิ่นของเด็กซอยโรงเหล็กทีนี้พอตัวเองเข้าไปฝั่งของซอยโรงเหล็กเขาก็ไม่ยอมตัวเองก็เลยถูกรุมทำร้ายแฮกก็เลยโทรไปตามพรรคพวกมาหนึ่งในนั้นก็คือในคิวแล้วปรากฏว่าคิวเนี่ยถูกแทงเสียชีวิต มันก็เลยได้ลุกลามบานปลายเข้าไปที่โรงพยาบาลวิภารามก่อน โมโหหมอที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนตัวเองก็คือในคิวได้จากนั้นก็โมโหต่อก็ต้องไปตามแหละใครเป็นคนแทงคิวก็ไปกันที่เมืองสมุทรปู่เจ้านี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะคะแล้วตำรวจก็จับได้ทั้งหมดแล้ว หลักๆคนก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นฝั่งของแก๊งเด็กมหาวง ซอยโรงเหล็กเนี่ยเขามีอยู่แค่สามคนเท่านั้นที่ถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้นักข่าวของเราที่สมุทรปราการมีโอกาสได้ไปคุยกับแก๊งซอยโรงเหล็ก ไม่ได้เป็นส่วนที่เข้าไป ถูกจับเนี่ยนะคะแต่เขาก็เล่าเหตุการณ์ค่ะเขาบอกว่าที่มีข่าวว่าเป็นการทับเส้นขายยาเสพติดเนี่ยฝั่งนี้เขายืนยันว่าไม่จริงไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยมันเป็นเขตพื้นที่ที่ไม่มียาเสพติดเขายืนยันอย่างนั้นซอยโรงเหล็กไม่มียาเสพติดแล้วพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นพื้นที่ของตนเองก็หวาดระแวงกลัวว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเอายาเสพติดมาซ่อนอยู่ในพื้นที่ก็จะซวย
เหมือนเขาทำ
เนี่ยค่ะอ้าวลองฟังเสียงกันดูนะคะ
เขาเขา คนแปลกหน้าเหมือนเขาทำลับๆล่อๆผมก็สงสัยครับเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ผมทำงานกันแล้วมันก็มีแปะไว้บอกอยู่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยครับผมก็เชิงไล่ครับเพราะว่าพวกผมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดครับ
อือฮึ อืม อืม
ผมไม่ชอบของพวกนี้ครับ
อืม
แล้วเขา เหมือนเขาทำต่อหน้าเขาก็ส่งต่อหน้าต่อตาผมก็ไล่แล้วตอนแรกเขาไม่ไปครับเขาทำท่าแบบเหมือนไม่พอใจผมก็ด้วยด้วยลมร้อนเขาทำท่าทางแบบไม่ค่อยดีก็
อืม
ลงไม้ลงมือไปนิดหน่อยครับผม ใจเสียครับเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่ครับ เพราะทั้งทั้งที่ พวกผมก็เป็นคนไล่เขาเขาเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาในพื้นที่ของผม
อืม
และไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเสพเป็นคนอะไรนะครับผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับเขา
กระแสข่าวที่ออกมาว่า มันหักกันเรื่องเส้นทางการค้ายาอะไรตรงนี้จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ เพราะว่าผมกับพวกเขาไม่เคยรู้จักกันเลยครับ
อืมยืนยันว่าในพื้นที่ที่เราอยู่ไม่มียาเสพติด
ใช่ครับของที่ผมอยู่ตรงที่ผมอยู่เพราะพวกผมไม่ได้ยุ่งครับพวกผมบริสุทธิ์ใจผมไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
อืม
ทางตำรวจท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสดำรงเนี่ยพี่ไก่ท่านบอกว่า มันเป็นปัญหาคลาสสิกอะเรื่องของเจ้าถิ่นอะมันเหมือนกับนักเรียนตีกันอะโรงเรียนต่างสถาบันแล้วก็ต้องตีกันอะมันคล้ายๆท่านก็จะลงพื้นที่ไปนะคะทั้งสองจุดเลยทั้งซอยโรงเหล็กรวมถึงซอยวัดมหาวงศ์เนี่ยจะไปกวาดล้าง แก๊งพวกนี้แล้วก็จะไปดูประเด็นเรื่องของยาเสพติด ทีนี้ถ้าพูดถึงความเสียหายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมโรงพยาบาลเนี่ยสองแห่งวิภารามชัยปราการกับเมืองสมุทรปู่เจ้าเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ยจะเสียหายมากกว่านะคะเพราะว่าแก๊งมหาวงเนี่ยยกพวกมาแค้นแล้วไงเพราะว่าคิวตายใช่ไหมคะก็ตามมาที่เมืองสมุทรปู่เจ้าคือหมายมั่นปั้นมือจะมาเอากันตรงนี้ดังนั้นเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ยเสียหายหนักกว่าแต่วิภารามชัยปราการก็คุณหมอหญิงโดนชกไงเพราะเขาโมโหว่าช่วยเพื่อนเขาไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้นักข่าวได้คุยกับผู้ช่วยผอ.โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าคุณหมอรังสีธีรศิลป์ มันมีรายงานออกมาด้วยนะคะว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจเนี่ยกระเจิดกระเจิงกันไปหมดแล้ว อ้าวคุณหมอว่ายังไงแล้วเราจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรก่อนหน้านี้นี่พยาบาลชี้จุดเลยนะคะตรงไหนยังไงมั่งลองฟังเสียงกันดูค่ะ
เรื่องจิตใจเนี่ยหลังจากเกิดเหตุผมมาถึงหลังจากเหตุสงบแล้วนะฮะก็ไปทดสอบถามเจ้าที่น้องพยาบาลที่ท่านทั้งหลายเห็นในคลิปนะฮะที่คนที่ไปขวางเพื่อช่วยผู้ป่วยครับบอกว่าเธอจะอยู่ไหมยินดีให้พักนะไปเพื่อเพื่อปลอบขวัญเขาบอกไม่ไม่ไม่ต้องพักเขายินดีทำงานต่อนะครับขวัญกำลังใจดีเยี่ยมนะครับแต่คราวนี้เราก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับบางครั้งเนี่ยระหว่างทำงานเนี่ยอาจจะทำงานไปตามปกติแต่กลับบ้านไปจะมีปัญหาความเครียดอะไรสะสมอะไรหรือเปล่าทำนองนี้ก็ของเราเฝ้าดูอยู่แล้วก็โชคดีที่ทางกรมสุขภาพจิตนะครับกรมสนับสนุนบริการการแพทย์ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ส่งทีมนะครับนักจิตวิทยาจิตแพทย์นะเข้ามาช่วยดูแลอยู่
นี่คุณหมอรังสีบอกว่ายังโชคดีนะคะพี่ไก่เครื่องมือราคาแพงๆที่อยู่ในห้องฉุกเฉินน่ะไม่ได้ถูกหยิบไปใช้เป็นอาวุธเพราะจริงถ้าดูจากคลิปอะ
อ๋อ
คว้าอะไรได้คือเอาทุกอย่างค่ะแล้วก็เคลี้ยงนะคะนั่นน่ะ ยังโชคดี
ตอนแรกเขาบอกมันมีเครื่องช่วยหายใจที่เป็นเครื่องช่วยหายใจแบบปริมาตรอะ
อืม
ที่ว่าโยนอะที่ว่าแปดแสนกว่าบาทสรุปไม่ได้ถูกจับมาใช้เป็นอาวุธใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะใช่แต่ว่ามันก็มีความเสียหายหนักเนี่ยนะคะ ส่วนโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการที่คุณหมอผู้หญิงถูกชกและมีข่าวว่าคุณหมอเนี่ยคือ สภาพจิตใจแย่จนกระทั่งลาออกล่าสุดเนี่ยได้รับคำยืนยันนะคะว่าคุณหมอไม่ได้ลาออกแต่ว่าสภาพจิตใจก็คือต้องขอพักก่อนนะคะช่วงนี้ยังหวาดผวาอยู่ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงซึ่งท่านก็เป็นเจ้าของวลีที่เราติดหูเวลาเกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ย กร่างให้สุดนะแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่เรือนจำเมื่อวานนี้ท่านพูดถึงการดำเนินคดีค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดปกติคดีแบบนี้จะใช้วิธีการบรรยายฟ้องนะคะบรรยายฟ้องเลยว่าผู้ก่อเหตุพฤติกรรมอุกอาจอย่างไรไม่เคารพยำเกรงต่อกฎหมายอย่างไรขอให้ศาลลงโทษสถานหนักเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดคดีที่อ่างทองที่นครพนมศาลก็ลงโทษโดยไม่รอลงอาญาค่ะ นอกจากนี้ทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยจะไปไล่ดูประวัติเลยนะคะมีใครมีประวัติอะไรบ้างมีโทษที่รอลงอาญาเอาไว้แล้วหรือไม่ก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกคือจะเอามาบวกใครที่ทำผิดแล้วมากระทำซ้ำอีกเนี่ยค่ะ อัยการก็ยืนยันว่าครบถ้วนแน่นอนตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็เอาแบบโทษสูงสุดด้วยจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
อืม
นี่เหตุการณ์ที่สมุทรปราการ